วัสดีค่ะ เอ๋ชาแนลและน้องกบฟรุ้งฟริ๊งนะคะ พาเพื่อนๆนะคะ มาดูร้านในเซ็นทรัลร้านนี้ร้านโปรดน้องน้องกบเลยนะคะเพื่อนๆ ชื่อร้าน Gentlewomen นะคะ วันนี้น้องกบมาเลือกชุดค่ะเพื่อนๆ ชุดสวยมากเพื่อนๆดูสิคะ หลากหลายมากเลยนะคะ แต่ร้านนี้นะคะ เขาจะมีไซส์เฉพาะนะคะ ถ้าใครมาช้า ไซส์ก็จะหมดค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าดูสิคะดูสิ อันนี้สวยมากเลยค่ะ ตามน้องกบมาเลยค่ะราวนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆคะ ดูสิคะน่ารักมากเลยมุ้งมิ้งมากเลยเห็นไหมคะ น้องกบได้แล้วค่ะเพื่อนๆสองชุดเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องกบด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะเพื่อนๆ น้องกบ bye bye ค่ะ น้องกบจะไปเลือกเสื้อต่อแล้ว